สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เป็นประจำแบบนี้กันทุกสัปดาห์นะคะในรายการ Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดี ตอนนี้ตุนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดโปรดของตุนจังหวัดหนึ่งนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายค่ะ เราเริ่มต้นกันแต่เช้าตรู่เพราะว่าวันนี้ตุนตั้งใจว่าตุนจะจัดรูทให้คุณผู้ชมสามารถเที่ยวตามตุนได้ เพราะว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ตุนเรียกว่าเชียงรายหนึ่งวัน One Day in เชียงรายเราจะทำอะไรกันบ้างตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำมืดและมีอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ให้เราได้สดชื่นกันตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวตามตูนไปเที่ยวสนุกสุขภาพดีด้วยกัน ที่แรกก็คือที่นี่ค่ะ ตลาดสดเทศบาลเมืองเชียงราย คนเชียงรายจะเรียกตลาดนี้ว่ากาดหลวงก็คือเป็นกาดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองคนเชียงรายมายาวนานนะคะแล้วก็เปิดตั้งแต่ตีสามเลยนะก็คือตั้งแต่เช้ามืดมาซื้อของได้ไปจนถึงค่ำมืดดึกดื่นก็ยังมีของขายนะคะ สังเกตว่าทุกคนนี่เครื่องแต่งกายเต็มไม่ใช่แค่ตูน เพราะว่าอากาศหนาวมากวันนี้ สิบเจ็ด องศาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็คือมีตั้งแต่ของกินของใช้ของแต่งบ้านของสดของแห้งไปจนถึงของป่าหรือของบ้านนะคะ ของบางอย่างเนี่ยตุนเดินมาตุนเห็นผักบางชนิด คือเป็นผักที่ตุนเห็นว่าปลูกบนดอย เป็นผักพื้นบ้าน แล้วก็จะมีของตามฤดูกาลเนี่ยเยอะมากๆ คือถ้าเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวชอบกินอะไรแปลกๆใหม่ๆเดินที่นี่จะสนุกมาก โอ้งามแตง
ก็อยากสวยเหมือนหนูละ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะเจ้าสาวบาท
ขอบคุณค่ะ โชคด
ขอบคุณค่ะ
ี สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย
โอ้ขอบคุณค่ะเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มพลังงาน แค่ซื้อละมุดยี่สิบบาทอู้
หอยนี่ปลาซิวสูตรกุ้ง
ไอเอาอันนี้เอาผสมเอาปลาซิวกับกุ้งเจ้ากี่บาทเจ้า
เก้าบาท
สาวบาท ขอบคุณค่ะ จิ้มนมไหมนมข้นเหรอ โอเคโอเค นี่ <laughs> ข้อมูลเราได้จากทุกที่นะคะแม้แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเมื่อกี้พี่คนเมื่อกี้บอกว่าเขาเอาไปจิ้มนมการ์ตูนเขารู้จักตูนด้วยนี่ ร้านนี้เขาขายผลโกโก้ นี่ใครไม่เคยเห็นผลผลโกโก้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นลูกเหมือนคล้ายๆลูกมะละกอ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ของกินเล่นของชาวเจียงไฮ้สามารถกินเม็ดแบบนี้ได้เนี่ยตุมให้ดูเม็ดว่าเม็ดมันจะเป็นเม็ดปุยปุยมีเยื่อเยื่อคล้ายๆคล้ายๆมังคุดคล้ายๆกระท้อนปุยฝ้ายอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เวลากินก็อย่างนี้เลย ดูดดูดเอา รสชาติเหมือนมะไฟ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมตุนบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสให้ลองซื้อผลโกโก้สดแบบนี้ชิมอร่อยมาก อ๋ออ๋อผักเฮียกโอเคมีกอไก่ด้วยตรงนี้มีตัวต่อเป็นรังต่อเลยนะคะนี่งาโอ้นี่ไงงาขี้ม่อน สดๆนะคะตำมางาขี้ม่อนหอมๆใหม่ๆเอามา นี่ตำแบบนี้แล้วก็ไปคลุกข้าวเหนียวกินได้เช้านี้กินอันนี้แหละอันนี้ตุนเลือกเป็นงาขี้ม่อนนี่งาเห็นเม็ดงาขี้ม่อน นุ่มๆข้าวเหนียวฤดูกาลนี้ข้าวก็ใหม่งาก็ใหม่ กระบอกข้าวหลามก็ใหม่แล้วเนี่ยหอมมาก ชื่นใจ อ๋อ ชิมร้านนั้นนี้ร้านนี้หน่อยเดี๋ยวก็อิ่มแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะแม่จ๋า แล้วตุ้นถามแม่ว่าทำไมถึงใส่มะเขือส้มหนึ่งเม็ดอยู่เขาบอกว่าเวลาเอาไปแกงเนี่ยเขาจะใส่มะเขือส้มแบบนี้นะคะมะเขือเทศเพื่อให้รสเปรี้ยวด้วยเราจะกินแกงผักใช่ไหมแทนที่เราจะต้องไปซื้อมะเขือเป็นขีดๆเราก็เนี่ยเราใช้แค่นี้เราจะไปซื้อเยอะทำไมให้มันเปลืองแม่ค้าก็ได้จัดเป็นเซตไปให้อ่ะอันนี้ ดอก ริงลาวก็คือว่าแกง ใส่แกงแคหนึ่งหม้อก็ จะอีเลย แต่หนูจะเอาปูอ่องเจ้า เอาตัวใหญ่ๆนะเจ้า นี่ ปูอ่องก็คือการเอาปูนา ควักไส้ควักมันเขาออกมาแล้วก็เอามาผสมกับไข่ไก่แล้วก็ยัดเข้าไปในตัวปูอีกทีนึงแล้วก็เอาไปย่าง เนี่ยย่างเตาถ่านก็เอาไว้กินกับข้าวนึ่งนะเจ้าใส่ถุงเพราะว่านี่ข้าวเช้าเรา เห็นไหม ทำไมเราต้องเลือกกินอะไรบางอย่างตอนเช้าในเมื่อเราเลือกได้ทุกอย่าง ขอบคุณเจ้าขอบคุณนะเจ้า นี่ร้านป้าบัวอาหารบัวรมอาหารพื้นเมืองน้ำพริกตาแดงห้าห้าก็คือปลาร้าใจก่อ
ปลาร้า
ที่ตุนมาหยุดเนี่ยเพราะว่าตุนเห็นอันเนี้ยตุนงงมากเลยว่า
อันนี้
มันคืออะหยังเจ้า
อันนี้งาต่ำอ้อย
งาต่ำอ้อยใส่หยังพองเจ้า
มีงากับน้ำอ้อยสองอย่าง
งางาขี้ม่อนก่อ
งาขี้ม่อน
งาขี้ม่อนแล้วก็น้ำอ้อยก็คือน้ำตาลอ้อยที่เป็นผงผง
น้ำอ้อย ค่ะเป็นก้อนเป็น
อ๋อก็คือแม่ขายข้าวคลุกงาด้วยแต่ว่าข้าวคลุกงามันหมดไปแล้วแล้วก็จะเอาอันเนี้ยให้
ค่ะ ไปค่ะ
แล้วถ้าหนูมีข้าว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 หลามงาแล้ว
เอาอันนี้กลับได้
เอานี่กลับได้งั้นหนูเอาหมดเลยอยากกินต้องมาเช้าเช้านะเจ้านี่แปดโมงป่ายหมดแล้วแล้วก็หนูเอา เอาน้ำพริกตาแดงโดย
ตาตาแดงเนาะ ตาแดงสิบบาทพอเนาะ
เจ้าบัดบัดดีบัดดีนัก
เจ้า
เดี๋ยวจะอิ่ม
อันนี้บอก
โอ้นี่ขายน้ำพริกแบบ
ใส่
โบราณโบราณก็คือขายใส่ใบตองนะคะ
เออ
น้ำพริกตาแดงทางเหนือเขาจะใส่ห้าแห้งหรือว่าปลาร้าแห้งนะคะ อ้ายชื่นใจ นี่เหมือนกินข้าวกับ ช็อกโกแลตแล้วก็มีข้าวหลามมาโตยแล้วก็มีปูอ่อง
เออ
กินแบบคนเมียงกินผสมผสมกันไปนะเจ้านี่
เอาข้าวหลามจ้ำน้ำพริกตาแดงฮะ
ข้าวหลาม ข้าวหลามต้มน้ำพริกตาแดงนี่เจะอี้
เอาใส่ปากแล้วทาย
อร่อยโอ้ปลาร้าหอมมาก ปูออง กินอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่ จะเป็นเหมือนแบบมันปูนี่แหละ เหมือนกินมันกุ้งมันปูนะคะเหมือนกินอาหารฝรั่งเลยอะแม่ แต่นี่อาหารเมียงเลยเจ้า อร่อยมากควักให้หมด แล้วเราก็กินกับงาต่ำอ้อยของแม่ก็ได้ เอ้ยชิมเปล่าๆก่อนนี่เห็นเป็นดำๆแบบนี้ เหมือนเป็นขี้ดินอะเหมือนเป็นดินปั้นแล้วเวลากินเข้าไป
เป็นงาขี้ม้อน
อืมมันมันหอมหอมงาแล้วก็มีความหวานสดชื่นของน้ำตาลอ้อย กินกับข้าวหลามแบบนี้ก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ เอาไปคลุกก็ได้ ตอนแรกว่าจะไปหาร้านอาหารนั่งกินนะคะเดินเที่ยวตลาดไปมาเอาอิ่มเฉยเกินอิ่มด้วยเนี่ยได้ของฝากกลับบ้านด้วยนะคะหลังจากกินอาหารเช้าแล้วตุนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทำกิจกรรมโดยที่กิจกรรมนี้ได้รับการแนะนำว่า เป็นกิจกรรมที่สนุกได้ทั้งครอบครัวแล้วก็จะช่วยให้เรามีความสุขในการท่องเที่ยวกับการทำกิจกรรมที่เราจะได้ลงมือทำเองกิจกรรมนี้แนะนำโดยเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันว่าเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเนี่ยแนะนำให้เราไปไหนแต่ก่อนอื่นนะคะกินให้อิ่มก่อนเผื่อเขาพาเราไปโลดโผน